ครับโมงสามเส้นครับ ห้าโมงครึ่งหกโมงครับ การหาอยู่หากินทำมาร่วมกันครับว่าปลาทิกมองหรือบ่นะ โอ้หมานหมานหมาน ครับปลาทิกมองพี่น้องเอ้ย
ย่างไปกวนในหม้อข่อยละย่างเข้าไป
ปลากำลังทิกมองเลย
อันนั้นกระโดดลงเมื่อเลย
โอ้น้ำโขงขึ้นนะครับเนาะ กวาดมองหาดทรายน้ำโขงนครพนมไปดิ บรรยากาศครับ เรือหาปลานาวัดมหาธาตุครับ ครับบรรยากาศก่อนที่ตะเวนตกดินนะครับนี่ ท้องฟ้ากะ หลัวครับท้องฟ้าหลัวคล้ายๆฝนจะตกนะครับมันฮ้อนเอาฮ้อนฝนนะนะ บรรยากาศคนริมโขงครับ กวาดป่าแก่ป่าน้ำโขง
ไปออกมา
ปลาขาวปลาปากน้อย
ไม่ใช่ นี่ยังอะปู นี่ดิน แก่เขาขอนี่ได้กลัวเขา เด็กปลาเนี่ยมีปลานิ่นนั่นเด้มันขี้ขี้ปลานิ่นตัวนี้ปลาจ้อน นักที่ชื่อนักตลาด นักที่ใส่ มีต้นตะแดงโดดใส่ละ ตกตื่น ตะแดงมามันเล่นในป่ามันหูเขาเตียงโห มาแล้วมันว่านี่นี่นี่
เออ
อืม
โอ้ ปลาขาวปลาปากน้อยครับมันทึกมองสองเส้นสามเส้น
รถ
รุดมดปลากระไดเต็ดออกมาเลยพุ่นนะ
ไม่เหลือ เด็กปลานิ่น้อย
หาอยู่หากินงามแรงครับพุ่นนะป้าถูกปลาถึกมองนะพุ่น
นั่นเด้ไปละให้
รุ่นละปลาใหญ่
ไปยกมาให้ไปทางนี้ดิ
<laughs>
ยกไงมันออก ใส่ไม่ไม่เฮ็ดให้ ความใส่อย่างนั้นนะบ่เฮ็ดบ่บ่ใส่เลยเฮ็ด
ครับปลาทึกมองก็มีแต่ปลาขาวกับปลาปากน้อยครับ หลายขนาดนี้ ได้อยู่มุกหนึ่งครับบาทนี้
บ่ได้เลย
ได้เลยเนาะ <laughs> อากาศก็ร้อนขนาด
แก้ตั้งไก่นี่บ่ได้สู้อ้อมใกล้ๆนี่ดีกว่า เอามองน้อยไปอ้อมมองเก้าห้าไอ้ต้นนี่
โอเค เดี๋ยวได้ต้น
งบ
บรรยากาศยามแลงหาอยู่หากินครับกวาดมองแก่มองน้ำคลอง
ออกมามองน้อยเดี๋ยวมันก็ได้
เดี๋ยวไปเอาผ้าก่อน
อืมเก็บมันอยู่นี่แหละ เอามองน้อยมาพร้อมเลย โอ้ หมดสภาพหมดสภาพ แค่ลัง เรือเถอะเดียวพอ
โอ้แม่มากวาดสมือได้กินท่านครับนี่
ปลาแดกแล้วตากแห้งแล้วเออ
<laughs> ได้ปลาแดกเนาะ ปลาแดกตากแห้ง
เม็ดแห้งแล้วก็ตากแดดเนาะ
โอ้พี่น้องครับนี่ กวาดมองแก่มองน้ำคลองนี่
เก็บไว้กินยามน้ำมันขึ้นเลยเนาะ
ปลาขาวปลาปากน้อยครับนี่
มันน้ำมันขึ้นก็ไม่ได้กินเลย
สะอ่อนครับนี่แนวกิน
หาบ่ได้แล้วมันน้ำขึ้น
ปลาน้ำคลอง
หาได้ช่วงนี้แต่ช่วงน้ำลง มันขึ้นแล้วก็แล้วเลย น้ำขึ้นเขาก็ไหลอย่างเดียวเลย ได้กินกับพวกมีเรือเท่านั้นพวกมีเรือก็ไม่ได้กิน
อ๋อปลดปลาปะนี่
เออ
แม่มาสมือเลยป่ะครับ
เกือบทุกมื้อตั้งแต่มื้อวันพระวันศีลก็มา
เกือบทุกมือเนาะ ปลาถูกปลาถึกมองนี่เต็มมองพุ่นนะ
อืม
เรียกละปลานี่ข้าขนาดนี่
มองน้อยปลาน้อย
ปลาน้อยเนาะ บรรยากาศการหาอยู่หากินครับ กวาดมองแก่มอง
มองขี้กากนี่เต็มอันเนี้ย
มองขี้กากบ่นี่ปลาถูกมองขี้กาก เพียงแล้วมองขี้กากปลาเต็มมองเลยนี่ <laughs>
โอ้นี่แกเก็บปลามองขี้กาก มองขี้กากเต็มอันเนี้ย มาปูนี่เขาเก็บมองนี่ก่อน
นี่ครับพี่น้องครับนี่มองขี้กากมองสองเส้นครับทึกปลานี่เต็มมองครับ
ปูเก็บปลาน้อยก่อน
นี่
เอามองนี่เขาไปแก่คล้องบงเดินเขา เก็บปลานี่ก่อนนี่ อันนั้นไปเก็บเอารถมองนะนะ ไม่เกี่ยว เก็บไส้แบบ เก็บซอยเข้าไปเท
ก่อนสีจะได้มื้อนี้ค่ะ
ผิดปกติเด้อ
ปลาถูกพี่น้องเลยนี่ ปลาลายขนาดนี่
เอ้ยเก็บมองขี้กะนี่ เก็บแล้ว มาเก็บยากเทได้มองจะบัว
ปลามกปลาไปปิ้งนี่
มกหม้อ
มกหม้อเนาะแม่เนาะ
ปลานี่มกหม้ออย่างเดียว อย่างแซ่บใส่ขี้มกหม้อ ทอดกรอบตำบักหุ่งเด้อแซ่บ น้ำตำบักหุ่งนี่ ปรุงรสรสดีลงหน่อยหนึ่งพอสดๆนี่ ตำบักหุ่ง มันฮ้อนกินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆว่าเราอยากกินได้ ทอดกรอบ ทอดแก้มเบียร์ก็แซ่บ ปลาน้อยสุดยอด
ตัวแกมเบียร์เนาะเย็นๆคือสิคักนี่
เออ แก้มเบียร์เลย
โอ้จองกับสะออนตัวปลางามขนาดนี้
อืม
หัวมันตัดบ่แม่หรือว่าเอาเลย
เอาเลยทอดทั้งหัวบ่มันมีแยะ
มันบ่แย่บ่ บ่เป็นแต่เก่าเขามากวาดเขาตัดหัวมาทิ่มหมดนะ
บ่บ่แยะ เก็บอย่างดีบ่มีแยะบ่ลงไปขี้ดินทรายบ่มีแยะ
พี่น้องตัวปลานี่
เอาเก็บนั่นเนี่ย กินแก้มเบียร์แซ่บ ทอดจานใดจานนั้นบ่พอกิน เมื่อคืนอี อีอ้อยทอดปลาบ่ใส่ขี้คมอำลำเออดีแต่มันบ่แตกมันทอดกับเป็นตัวไผตัวมันหลด ทอดปลาฟังขี้เราแซ่บความงั้นอยู่ได้คมอำลำแซ่บดีบ่เฮ้ยว่ะ
หมูลงเส้นน่ะ
ครับบึงเพิ่นกวาดมองครับทั้งมองเส้นครึ่งมองสองเส้นสามเส้นครับเพิ่นหาอยู่หากินยามแลงนี่ครับ
บ่ไอ้งานศพนี่นะ
อันนี้ปลายิงิ
พอได้ก น
พอได้กินไหมเนาะ
พอได้ไปมกไปทอดเฮ็ดปลาแดก
โอ้ยขับปลานี่ขนาดนี้
ปลาน้อยปลาปาก น้อย น้องใหญ่นี่ก็ปลานิ่นหลายๆนะของเฮาปลานิ่นลูกปลานิ่น
ถ้ามีหาดแห่งบ่โอ๊ตถ้าคนขยัน
ยามเที่ยงปลาคือสิหลายเนาะครับเนาะ
เออแดดออกแดดออกมี
ฮ้อนๆนะ
มันแล้วแต่มือ
สิบเอ็ดโมง
แต่มือเนาะ
เที่ยงสิบเอ็ดโมงใกล้เที่ยงนี่แดดออกนี่สิหลายมันมาเป็นช่วงเป็นหมู่ ตอนแรงนี่ก็หลายค่ำๆมายิ่งขึ้น ปลาขึ้นนี่กวดอ้าอ้ารถ
ครับอันนี้คือบริเวณท่าเรือ หาปลาของชุมชนวัดมหาธาตุวัดอินแปงครับ ในช่วงนะครับในช่วงน้ำลงหรือว่าหน้าฮ้อนเนาะ ในยามเย็นนี่เพิ่นจะบ่ค่อยหาปลากันครับเพิ่นจะหาในช่วงหัวค่ำครับช่วงลัดแจ้งนะครับปลาใหญ่ที่ถึกมองนะ บรรยากาศการหาอยู่หากินของพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมครับ กวาดมองไหลมอง ตามน้ำโขงครับ โอ้มันใหญ่พักงามเนาะครับ เก็บขายบ่ครับนี่ เก็บขายริมโขงเนาะครับเนาะริมเขื่อนนี่เนาะ นะครับแปลงผักคะน้าครับบนนี้นะนี่ กำลังงามกำลังใหญ่ นี่ผมเก็บขายอยู่บริเวณด้านหน้าของวัดมหาธาตุครับนี่ ครับบรรยากาศร้านขายปลาขายผักริมโขงวัดมหาธาตุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ
เก็บปลาเก็บปลา
โอ้ครับปลานิลครับ
นี่บ่ยาย
จ้าจ้า
เออมันคือขนาดปลา
ปลาปลานิลครับพี่น้องนี่ หลายขนาดนี้ ปลาที่มองน้ำโขงนี่
หมูซื้อมาแต่ตลาด
ปลานิลปลาขาวครับ
ตลาดโอ้
โอ้
ย่างมาแต่ตลาดบ่เลยนี่
มีหน้าปลาขาวนี่
เลยไปห้องตู้แล้วลงมาที่ตลาดแล้วลงมา
ปลาขาวปลาปากน้อยครับ
จอดใช้รถเหรอ โอ้
อันนี้คือร้านขายผักครับ
เรียกว่าจอดอยู่บน
บรรยากาศคนมาออกกำลังกายครับมาเล่นมาปั่นจักรยานครับ ปั่นแล้วเล่นแล้วก็ซื้อกับข้าวมากินแลงครับ
สิบบาทค่ะ
ผักสดผักท้องถิ่นนะครับ กับหมักเพชรหมักหุ่งผักกาดผักหอมป้อมผักซี คนผู้ขายนั่นนี่ อากาศร้อนๆครับพี่น้องครับช่วงนี้ น้ำโขงก็ลงครับผม ผมอยากขึ้นมาครับเป็นชั่วโมงเลยครับเพิ่นปลดปลายังบ่แล้วอยู่ บรรยากาศการหาอยู่หากินยามแลงครับที่เทศบาลเมืองจังหวัดนครพนมครับ
แกงลาวเราไม่ได้ใส่ อะไรที่มันดำ